สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะมาดู
ผาชมตะวันอุทยานแห่งชาติภูเวียง
นี่เป็นยังไง
น้องยิ้มก็มาถึงแล้วนะครับ ผาชมตะวัน อันนี้เป็นตอนบ่ายนะครับ แม่ไปถึงตอนบ่าย ให้ชมวิวตอนบ่ายกันก่อนเลย อ่ะเช้าแล้วทุกคน แม่มาถึงหกโมงพอดีนะครับ
ใช่ อันนี้ยิ้มก็ง่วงหน่อยนะ
อืม เดี๋ยวเราไปชมวิวตอนเช้าที่ผาชมตะวันกัน
ใช่
ไปกัน
ไปกันเล
เลย
ย
ไปให้สุดขอบฟ้า จะไม่มองย้อนมา
Yes, sir.
จะมุ่งไปให้ถึงดวงดาว และฝันใฝ่
We go. Uh huh.
ไม่ว่ามันจะไกลจะไกลสุดขอบฟ้า
Hey, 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 hey,
จะ ไม่มีใครมาหยุดหรือมีแรงมาฉุดเรา
hey, hey. That's right.
ตราบใดที่เรานั้นไม่หยุดเรา
Check.
ก็ลองดู ก็ลองดู
Uh. คาดเข็มขัดติดเครื่องยนต์ และเตรียมตัวพร้อมทะยาน G P S จุดมุ่งหมาย นั่นคือสุดจักรวาลส่งจูบ goodbye มา mama และ say goodbye to earth แล้วปาดน้ำตาออกจากแก้ม no matter how much it hurts มา take a trip กับพวกเรา This one.